เล่าเรื่องภูมิศาสตร์สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปสุดท้ายของความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ คลิปนี้ก็จะมีความยาวหน่อยเนาะหลาย EP หน่อย ก็ค่อยๆดูแล้วกันนะครับ ซึ่งเราดูเนื้อหาไปเยอะมากแล้วนะยังจำได้ไหมเราดูเนื้อหาไปเยอะมากเลย ตั้งแต่เรื่องของการประชุมกันจนเป็นชื่อของคำว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับของระดับโลกแต่ละประเทศเอาไปกระจายเป็นกฎหมายของแต่ละประเทศนะครับ เราดูเกี่ยวกับเรื่องของข้อตกลงของแต่ละประเทศนะครับกฎบัตรต่างๆ ข้อตกลงต่างๆ ซึ่งครูก็ได้ให้เทคนิคการจำไปบ้างบางตัว ฉะนั้นนักเรียนต้องดูแล้วก็ทบทวนตัวเองนะ เพราะว่าเวลาเจอในข้อสอบมันจะลืมได้นะครับ รวมถึงเรื่องของกฎหมายในประเทศไทย รวมถึงเรื่องของโครงการพระราชดำริเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ หลากหลายตัวหลากหลายเรื่องที่มีการดูแลสิ่งแวดล้อม ในคลิปนี้ครับจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่ประเทศไทยได้มีการสร้างขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับยุทธศาสตร์ชาติที่เราจะเรียนกันวันนี้ จะเลือกเอามาเฉพาะที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูกันยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีคืออะไรก่อน ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับสร้างขึ้นในสมัยคสช.ก็คือมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำนะครับ โดยบอกว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนี้เพื่อให้แต่ละรัฐบาลมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน หมายความว่าเวลารัฐบาลนั้นมาเป็น 5 ปี 4 ปี 4 ปี 4 ปี มันทำโครงการไม่ต่อเนื่องกัน ก็เลยมีการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพื่อให้ แต่ละรัฐบาลเนี่ยกระทำในแนวทางเดียวกัน เพื่อพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว นะครับ มีรายได้เพียงพอนะครับ รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องทำไม่ทำไม่ได้ เพราะว่าบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเรียบร้อยนะครับ ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ไม่เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางนะครับ และดูกันนะว่าเราจะเริ่มทำตอนไหน เราเริ่มทำตอน 2561 จนถึง 2580 จำตัวเลขนี้ดีๆนะ บางทีอาจเจอตัวเลขอื่นอาจแปลกๆ นะครับ ก็จำตัวเลขนี้ไว้ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีตัวนี้เอามาเฉพาะที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ 2561 จนถึง 2580 ยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ที่ 3 นะครับกำหนดว่าการเจริญการเติบโตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะทำอะไรต่างๆ ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ และมีการพัฒนาที่ยั่งยืนเห็นไหมการพัฒนาที่ยั่งยืนจะมีอยู่หลาย ๆ ที่ เพราะว่ามาจากที่เราดูคลิปแรกนั่นแหละนะครับ ก็จะไม่ว่าจะเป็นการผลิตการทำงานต่างๆ การทำอะไรต่างๆ ต้องเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ดูเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลย อาจจะยาวหน่อยเยอะหน่อยก็ลองดูทบทวนนะครับ ทั้งหมดเป็นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมครับ หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยนะครับ thank you bye bye.